วยจะมันไม่ใส่เอวลอยเป็นคนตาได้เอ็นมาก็ตา ตาทั้งแม่ขาวจะพลอยไม่ละแค่อายซอยผู้ใดสิว่าก็หาว่าบ่ละลอยแต่ต้องเป็นอายคนฟังเคยขอบคุณเอวลอยหลายเด้อ อีดีเด้ออีดีเด้อเห็นแล้วเพิ่นสาขา เบิ่งสาทางยังหนทางแก่เจ้าเบิ่งแต่มองถึงหากบ่ได้ บ่ได้ยันที่อายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันที่อายว่าบ่ควร พื้นที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องพ่อยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆอย่างน้องนางด้วยความจำเป็นเรื่องห่วงสะดือเนื้อเย็นยันเอาสั่งเป็นบาเป็นไอ น้องมีน้ำใจเปิดโอกเที่ยวในโลกาด้วยชีวิตมีชีวาลองใส่ทางว่าอย่างไร บ่เป็นหัวโบรักเกิดทุกตูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระไทยแสดงเองคนสู่งานบอกคือบอกพัน บอกคือบอกมันเบาแรงงานคืออายคืออายสาวคนไทยมันไกลห่างเห็นนำทางก็ยังเวน ก็ยังเวนคือเห็นอายบอกเป็นคน บอกเป็นคนคือเห็นอายบอกเป็นคน โลกนี้ใจหมดเพราะว่ามีคนแม่มือคอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่จำเกิดตูนเป็นบุญตา ช่วยคนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาถึงใจลืมปัญหาเวลาเวลาก็เงินทองที่อยู่นอน ที่อยู่นอนแต่ก็จะขอเอาไว้ จะเอาไว้อย่าเปิดหลายอายเป็นห่วงอย่าทุกข์ใจบอกโล บอกลวงครับบอกลายระวังทาง ระวังทางครับบอกลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเอว ขอบคุณครับ
เต็มสูบเลย ผู้ใดจุดผู้ รักจากสาวพนมรุ้ง ผู้พนุงเที่ยวกา ใต้เหนืออีสานสถานสำคัญจะเข้าวังกันทางเรารักกันเที่ยวชม ที่รักน้องทำไม รักทำไมอยู่โก กอดน้องให้รออยู่เขาพนมเหนื่อยใจต้องเธอยาดมแทบเป็นลมที่ไม่มา ยืนเป่าบนเขาพนมรุ้ง นั่งซบยุงเหนื่อยล้า ตัวต่อคนคนเต็มไม่เห็นพี่มาแค่มองนั้นจนปวดตาอยากกินยา ให้มันตาย เอาก่อนพี่น้องก่อน โอ้ยเด็กไอ้ยืนร้ายต้นสายหอดคำเขียวตะวันละมามาโตไปเลยละไอเตยที่เอามาแล้วยิ่งบอกให้เดี๋ยวนั่งวินละอย่างอีกคนเลยหรือไปยืนอยู่ทางหลังอะไรหรือพี่ชายไปนั่งอยู่กับใครเรือเอาไว้ละสื่อพระที่พานหรือไอ้ข้างเอาหลานที่ฟังเขาเป็นจับในสั่งให้ลงลงมาหาหรือไอ้สาหาแต่เรื่องว่าท่านอยู่หรือพี่ชายไปเมาอยู่ใส่ตอนนี้ ยืนเฝ้าบนเขาพนมรุ้ง เห็นกันยุงมากมี กับโถพ่อ ไม่เห็นสักทีแต่คนนั้นละมาตีแต่คนนี้ ไร ตัวงาม น้องยังคอยพี่บอกพนมรุ้งเพื่อนแต่กุ้งกับว่าเราแล้วผู้ไปเดินใส่กันมาแล้วแต่เราไม่มีใครเราไปเราเราแห่งไม่เบาไม่มีเศร้าที่โศกละพันนัดกันก็ไม่มาเลยแฟนนัดกันก็ไม่มา เลยแฟน ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ โอ้ยน้องแฟนน้ำกินแค่อยู่ที่ตอนใหญ่เรื่องที่เราไหนจะคอยอยากมามาเดี๋ยวไปลงยังไปเถอะมาเดี๋ยวไปลงยังไปเถอะว่าไม่ได้ก็ไม่หากับทำได้ไม่แต่พี่ยังพี่ชายเด้ พี่ชายเด้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่พรด้วยนะคะ
เป็นหยังจังมียักหน่อยยักแค่แค่เนี่ยฮะ
ใส่ล่ะ
มาสร้างว่าเนี่ยแกยักอยากให้แม่ว่า
โอ้ ใจเย็นครับ โอ้
บางแก้ว มึงว่าเอาอย่างออกไปจากปากมึงมึงหางานให้มูแล้ว
วาอยู่
ข้อสิลุดจากบางบรูเรื่อง
อ่า
เอ๊ะตั้งแต่เปิดร้านขายของจากของมันนี่ทาไงเว้ย
โอ้เพิ่นเปิดร้านหยังล่ะ
มันเปิดร้านขายขนมครกนี่
เฮ้ย
โห
ทำไมถึงต้องขายขนมครก
ก็มันเป็นคนแคะ
หัว
<laughs>
แต่งงานไม่ไม่อย่างหัวจ้ะ
ว้าวมีเมียแล้วบ่นั่นน่ะ
วายมีตัวแต่งงานมือแรกพอดพอได้นอนเบิดขึ้นน่ะ
ว้าย
เห็นว่าแต่
โอ้ธรรมดามันต้องเข้าใจกันดิ
ฮะ
อ่าคืนแหลกเหมือนป่ะ
แม่น
เขาไม่ปลามัน
เออ
มันก็จะเมียนเขาอยู่บนคืนเนาะ
มันไม่ได้เมียนเหมือนขึ้นนี่แล้ว
ไปยัง
มันขึ้นเตียงบ่ได้
จำเป็นซัวครับ
อ่า
อันผู้ขาเนี่ยเขาไม่ได้กินนี่อย่างจ้าอย่างแรกมึงแรกเนี่ยไปซื้อลูกชิ้นกินมาสองใหม่เนี่ย
โอ้ยักษ์เนี่ยจะกินลูกชิ้นเนี่ย
มันหิวไว้ นี่แหละว่าจะกินพี่น้องบ้านเนี่ยนี่แหละบ้าน
บ้านไหนเอาบ้านไหนเอา
บ้านไหน
โกสุม
ฮะบ้านดอนกอยบ้านดอนกอยนี่แหละผู้ใดว่าท่านได้เอาติ๊บมาให้หมอลำจะกินผู้นั้นได้บ้าน
ได้กินวัดสนามแท้
เสียใจ พี่น้องบ้านดอนกอยบ่ถือเงินสด
มาถึงเงินสดมาเป็นอย่างสแกนก็ได้ ไปเล่นบางไหนคือบ่สบายใจคือมาเล่นบ้านดอนกอยเหนือ
มาเล่นบ้านดอนกอยสบายใจแบบไหน
มาคอยมีรางวัลมากวนใจกู
มาเด้อบริสุทธิ์ใจเด้อ
มีแต่แม่พรเนี่ยนั่งไปนั่งมาเนี่ย พวกเจ้ารู้บ่
เพคะ
ตอนนี้หลานสุธิรักของเราพระละลาดและเหสีของพระละลาดนั่นคือพระนางปทุมมา จะมาเยี่ยมยามถามข่าวเราพวกเจ้ารู้กันหรือไม่ฮะ
อุ้ย บ่เคยเห็นแล้วก็บ่รู้เรื่องเลยเพคะพระองค์
พวกเจ้าลองทายดูสิว่าหลานเรานี่หน้าตาเป็นจังได
เป็นจังได
หลานไส้พระองค์หม่อมฉันคิดว่าจะต้องลอยเหลาแล้วก็บึกบึ่นคือพระองค์แน่นอนเพคะ
โทษที่บ่ได้เคืองเราเลย
มันจอยบอกเพคะ พระองค์เป็นจอยบอกเพคะ
เออมันบ่ได้เคืองยังวะ
ว่าไปแล้วที่ฉันก็อยากลอดท้องสร้างอยู่เลย
ยักษ์ว่ามันสั่น
เพราะฉะนั้นแล้วพวกเจ้านั้นเตรียมอาหารการกิน เหล้ายาปลาปิ้งสี่สิบดีกรีให้เรียบร้อย
อุ้ยทันที่สิบดีกรีตรงนี้แล้วผสมเอ็มร้อยห้าสิบได้กินได้สิเลย
นี่ขันมีสี่สิบดีกรีต้องมีนี่เลย
อะไร
กับแก้ม อยากให้กับแก้มอร่อยอร่อยต้องปรุงด้วยนี่เลย
ไม่เอา
กะทิแท้ตาอร่อยดี
นั่นแหละอย่าลืมเอาไว้ติดขั้ว
เออ
แซ่บแซ่บ
คู่บ้านคู่ครัวความรักความแซ่บ
เดินทางไปหาไปหาเราไปหากับแก้ม
มึงไปหาเรากูไปหากับแก้ม
ไปออกเดินทาง
เอาขอเสียงคนนอนหลับหน่อยแล้ว
นั่นแหละกูมาทักแย่
สมมติว่ามีเสียงอะไร
อืม
ลำเพลินเชื่อกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับผม
ผู้ใดหาเราก็หาหากับแก้มกัน
รับผ่อนได้ด้วยครับพ่อ
เออ
มันจะบ่ได้มันจะบ่ได้มองพ่อนี่ล่ะ
เฮ้ย อ่าอ่า
คอยผมเป็นเจ้าเนาะ
นัดสุร
ผมเป็นใจอ่อน
อ่านัท รู้สึกยังไงได้กลับมาบ้านเก่าที่เราเคยอยู่แล้วเคยสร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับเขาโอเคเลยนะเขายินดีมากแล้วเขารักมากนัทสุรศักดิ์เนี่ยเอามีความรู้สึกไงอ่ะ
รู้สึกว่าอ้วนขึ้น
ผมอุตส่าห์ไปฉีดน้ำมาแล้วด้วยนี่
เออ
เพราะรู้สึกดีใจมากครับ
ครับผม
บ่คิดว่าซิมี่อัน จะมีคนคิดถึง
อ่า
ได้ดูอ่าได้ดูคอมเมนต์ได้ดูอะไรต่างๆอ่า feedback จากแฟนคลับสาวหน่อยนะครับบ่คิดว่า
ครับ ครับ
จะมีคนคิดฮอดคิดถึง
ครับ
สุรหยือหรือว่าน้องหยือคนนี้นะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซีนะครับผมสาวน้อยเป็นแฟนทุกคนที่
ครับผม ครับ
ยังรักแล้วก็
ครับผม
ยังให้การตอบรับสำหรับนักสุรศักดิ์เป็นอย่างดีขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ดีใจแห้งครับที่ได้กลับมา
ครับผม อันนี้มันฟ้องด้วยด้วยด้วยคุณภาพของเขาเองน้ำเสียงสุดยอด ก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ยังที่ไม่ลืมนัทสุรศักดิ์เสียงดีเสียงมีมนต์เสน่ห์นี่ครับ เป็นเอ่อแนวหน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณมากนะนัทนะสวัสดีคร
ครับ
ไปยืนตรงันั้นไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นมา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 
บ ครับไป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 
แจ้งเออ เอาหนึ่งสอง อ่า
โอเค นัทสุรศักดิ์โอเคครับ
โอเคมันหมานมันหมานมันหมาน
มันหมานปังปัง
คือบ่เห็นเลยคือบ่เห็นหน้าเลยนี่
นอนแต่สามทุ่ม
โอ้
ฮะ
ขับรถเองนอนทั้งวัน
แล้วตอนที่ผมมาตั้งแต่อันทุ่มนึงก็ไม่เห็น
ก็ไม่อยากเห็นไง เห็นเห็นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลย
วันนั้นเราปันว่าอัน
รับฝัน
คิดฮอดเฮาหลายทัก
อ๋อครับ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 